พามาเที่ยวภูกระดึงครับพี่น้องมื้อนี้ อยู่บ้านบ่น้อเนี่ย เอ้าดีครับ บ่เห็น พาอีเมลเอาเสียมาให้ ประเด็นแล้ว เออ เห็นยัง ผลแก้วเลีย เออ โอ้โหเดี๋ยวเข้ามาจากเทีย เข้าห้องน้ำบ่า เดี๋ยวเราไปนำมาให้อยู่ เข้าไปส่วนมาซะ บ้านน้อยพอเลยเนาะเนี่ย ตี <laughs> บ่ได้เข้ามาจากเทียพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มันพ้นก็เห็นมุมภูกระดึง โอ้เพียคอกควาย คอกควายคอกควายนะครับพุ่นนะ มีแต่ตัวบักใหญ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ ครับพี่น้องครับ มาเบิ่งคอกควาย พุ่นนะ โอ้ยมีแต่ตัวงามๆนะครับนะ โอ้คุ้นคนเว้ย ย่างมาแล้วย่างมาแล้ว ลุกมา โอ้ย มา เร็ว นะครับมาดูควายพี่น้องนี่แหละควายของแท้นะครับ นี่เดินมาเลย ตัวเล็กๆแค่นี้หลายหมื่นนะครับเนี่ยราคาเนี่ย เขากำลังสนใจ เขากำลังสนใจผม มีแต่ตัวอ้วนๆพีๆนะครับ มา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  มา ทางล่างนี่ก็เป็นสระ เป็นสระเป็นสวนหน่อไม้นะ โอ้งามดีเว้ย ครับ ตอน เป็นเด็กๆก็ เคยเข้ามาบ่อยนะครับเป็นบ้านญาตินะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วก็เลยไม่ค่อยได้มา อืม
เอาไปพอได้กินพอได้กินอยู่ที่
ตึกน้อยไปได้เบิ่นนะ
อยู่ในเงี้ยนวะ
ตีโอ้บอลตื้น
นอนน้ำพอมาตรงที่มือ
โอ้
วานเนี่ย
ตี
กูมือนอนนี่มันก็ตื่นเนาะ
เออ เอาไปนะ
ไปเที่ยวของคุณที่ตา พาคุณกิวไปหาหน่อไม้
โอ้ยเงียบสงบดีไปอยู่เนี่ย